ใครจะไปรักคนอื่นเท่ารักตนเองได้เล่า สุดท้ายคนเราพอฟังฟังกันไปก็กลายเป็นว่าเกิดความบาดหมาง แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วนั้น ทุกคนก็ต่างรักตัวกลัวตาย ต่างรักตัวห่วงชีวิตกันทั้งนั้น นี่เองครับจึงเป็นอีกหนึ่งชื่อของคำว่ารักอื่นเสมอด้วยรักตนไม่มีนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราจะได้รับฟังพระธรรมเทศนาเป็นกัณฑ์ที่ 52 ของการสอบนะครับ จากหมายเลข 17 พระธรรมกถึกท่านนี้มีนามว่าพระนพเก้า นรุตตโม จากวัดโพสีจังหวัดขอนแก่นครับ และวันนี้ท่านจะมาในอุเทศพระบาลีที่เราเคยได้ศึกษาและฝึกฝนกันไปแล้วครับ ณอุจจาวจัง ปัณฑิตา ทมยันทัสยันติ บัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงครับ และบัดนี้ท่านอยู่ในอิริยาบถสมควรแล้วขอนิมนต์ทุกรูปทุกท่าน กล่าวคำอาราธนาศีลครับ มยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
ขอนิมนต์ทุกรูปทุกท่านกล่าวคำอาราธนาธรรมพร้อมกันนะครับ พรัหมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลี อันทิวรัง อะยาจถะ สันตีทะ สตา ปะระชักขชาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ อุจจาวะจัง ปัณฑิตา ทัสสยันติ ติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้รับประทานวิสัชนา แสดงพระธรรมเทศนา ในปณฺฑิตกถา พรรณนาศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า อันจะกล่าวถึงบัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียรของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้เป็นพุทธบริษัท เพื่อให้เจริญงอกงามไปในทางแห่งพระพุทธศาสนา ของพระบรมศาสดา ตามสมควรแต่จะยุติลงด้วยเวลา ท่านทั้งหลาย ท่านรู้จักหรือไม่ คำว่าบัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลงนั้น หมายถึงอะไร คำว่าบัณฑิต แปลได้ว่า ผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญาในการดำเนินชีวิต หรือใช้ชีวิต ไปตามครรลองคองธรรมที่ถูกต้อง ยึดหลักธรรมในการดำเนินชีวิต เป็นผู้ที่ห่างไกลจากอบายมุข ไม่ข้องเกี่ยว หรือมีอะไรมากระทบ ก็จะมีสติคือระงับอารมณ์ของตนเองได้ ทำความดีปฏิบัติตนอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ย่อหย่อน ท่านทั้งหลาย บัณฑิตเหล่านี้จะไม่แสดงอาการเลาะแหละโลเล เมื่อต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี บัณฑิตจะไม่ทิ้งความดีคือการรักษาจิตใจของตนเองไว้ได้ เป็นต้น ส่วนคำว่าไม่แสดงอาการขึ้นลงนั้น ท่านทั้งหลายก็ให้นึกถึงได้ว่า บางครั้งมีความสุข บางครั้งมีความทุกข์เข้ามากระทบในจิตใจของเราเอง ซึ่งผู้ที่เป็นบัณฑิตก็จะไม่หวั่นไหว ในสิ่งที่มากระทบจิตใจ ก็คือ เป็นไปตามโลกธรรม8ประการ เมื่อมีสุขก็ย่อมมีทุกข์ เมื่อมีนินทาก็ย่อมมีสรรเสริญ เมื่อมียศก็ย่อมเสื่อมยศ เมื่อมีลาภก็ย่อมเสื่อมลาภไปเป็นธรรมดา วิสัยของบัณฑิตนั้น ย่อมรู้เท่าทัน ทางของโลกธรรม ที่เรียกว่า เมื่อได้มีภัยมา ไม่โศกาเมื่อมีทุกข์ ยิ้มได้เมื่อถูกเยาะหัวเราะเมื่อถูกเย้ย วางเฉยได้เมื่อถูกชม อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าบัณฑิต อารมณ์ของเราท่านทั้งหลายผู้ที่เป็นบัณฑิต เมื่อมีความสุขเราก็จะยินดี แสดงอาการยินดีออกมา เมื่อมีความทุกข์เราก็จะแสดงอาการแห่งความยินดีนั้นออกมา เมื่อเราวางตัวเฉยๆ ไม่รับ คืออยู่เฉยๆ จิตใจของเราก็ย่อมสงบ ดังมีเรื่องในสมัยพุทธกาล มีพราหมณ์ชื่อว่าเวรัญชพราหมณ์ ได้มากราบทูลนิมนต์พระบรมศาสดา ให้ไปจำพรรษาที่วัดเชตวัน ณ เมืองเวรัญชา พร้อมพระภิกษุ 500 รูป ในขณะนั้นเมืองเวรัญชา เกิดทุพภิกขภัย ข้าวยากหมากแพง เมื่อภิกษุออกไปรับบิณฑบาต ก็ไม่ได้อาหารในบาตรกลับมา แต่หากมีพ่อค้าม้าจัดแจงภัตตาหารเพื่อที่จะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น เมื่อภิกษุฉันอาหารเสร็จ ในวันหนึ่งก็มีคนกินเดนจำนวน 500 ไม่ได้มาอาศัยอยู่ภายในพระอาราม และเพื่อรับเศษหรือว่าเดนที่พระภิกษุสงฆ์ได้ขบฉันเป็นภัตตาหารนั้น ที่เหลือก็เป็นอาหารประณีตจากพระสงฆ์ได้กิน เมื่อกินแล้วคนกินเดนเหล่านั้น บ้างก็นอน บ้างก็เดินออกไปส่งเสียงร้องอยู่ที่ริมแม่น้ำ เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาสู่โรงธรรม ก็จึงตรัสถามแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เกิดเรื่องอะไรขึ้น เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ทูลตอบกับพระบรมศาสดาไปแล้ว เมื่อพระบรมศาสดาทรงทราบความ จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า เมื่อชาติที่แล้วพวกเขาเกิดเป็นลา เขาได้ดื่มน้ำ ที่เขา ได้ขย้ำน้ำจากผักผลไม้มีรสชาติหวานอร่อย และเมื่อดื่มไปสักพักก็เกิดอาการมึนเมา ลาเหล่านั้นจึงส่งเสียงร้อง ก็เปรียบได้ว่ากลับมาชาตินี้ก็เป็นคนกินเดน500คนนั่นเอง จึงสรุปความได้ว่า บัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง ก็เปรียบพระภิกษุสงฆ์ จำนวน500รูปนั้น แม้จะออกไปบิณฑบาตไม่ได้อาหารกลับมาก็ตาม แม้จะ ได้ฉันอาหารอันประณีต ก็ไม่ได้แสดงอาการยินดี หรือไม่ได้แสดงอาการที่เสียใจ แต่ต่างจากนายกินเดน500คนนั้น เมื่อรับประทานอาหารเสร็จก็ได้ยินดีเกิดการ ส่งเสียงร้องดีใจ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นแล้วท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านพึงรักษาจิตกำหนดจิตของตนไว้ให้ดีเถิด ดังมีกลอนบทหนึ่ง ได้กล่าวเอาไว้ว่า เตือนตัวเตือนตนเตือนจิต เตือนให้คิด หวังมากอาจพลาดได้ หากวันหนึ่ง บอกไม่รักจักทำไม ต้องประคองป้องใจให้แข็งแรง เทศนาปริโยสาเน ในอวสานแห่งที่สิ้นสุดลง ของพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ ด้วยอำนาจแห่งบุญขออำนาจแห่งพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ จงประสบแต่สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศ สุขสรรเสริญ และสิ่งอันพึงปรารถนา ทุกประการ รับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนา มาก็สมสมัยได้เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับพระธรรมเทศนาในลำดับที่ 52 ของการสอบนะครับ จากท่านพระธรรมกถึกหมายเลข 17 ท่านพระนพเก้า นรุตตโม จากวัดโพธิ์ศรี จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นรองประธานรูปที่ 1 นะครับ ของพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 4 นะครับ ซึ่งท่านก็พูดนิทานที่น่าสนใจนะครับ ปรากฏมาในพระธรรมบทด้วยนะครับ ผมจำได้เลยว่าเป็นนิทานที่ตอนเรียนแปลกลับนี่ยากมาก รวมถึงตอนสัมพันธ์นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือแทบจะกระอักเลือดตายอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีไอ้ท่อนที่อธิบายถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่พวกลาเนี่ยดื่มน้ำ ซึ่งเขาขยำจากลูกจันทน์อันสดชุ่มเนี่ยครับ แล้วก็มัวเมาอย่างเนี้ยครับ นี่ก็คืออาการของคนที่ไม่รู้จักกำหนดสติ หรือว่าไม่รู้จักกำหนดโทษของการแสดงอาการที่เกินงามเกินควร ส่วนบัณฑิตผู้สงบก็ไม่แสดงอาการเช่นนั้น กลับแสดงอาการสงบเสงี่ยม แม้จะได้ไม่เท่าคนอื่น หรือว่าจะเสียประโยชน์ก็ตามแต่ แต่ก็ไม่แสดงอาการให้เห็นว่ามีความหวั่นไหวต่อสิ่งที่ได้ และสิ่งที่เสียไปนั่นเองนะครับ และต่อไปนะครับ เราจะได้รับฟังพระธรรมเทศนา